ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันอังคารที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ในโอกาสครั้งนี้เราพาเข้ามาเที่ยวชมดูนะครับ ช่วยชมดูนะครับ ถ้ำฉัททันต์บรรพตนะครับ สำนักกสิตักศิลาเขาอ้อนะครับ นี่เป็นทางเข้านะครับ ก็จะได้เห็นบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ ถือว่าเป็นถ้ำที่มีขนาดใหญ่นะครับ ปากทางเข้าก็จะเป็นโถงทางเดินยาวๆนะครับ นะครับ เมื่อผ่านถึงโถงทางเดินยาวๆก็จะเป็นห้องโถง ห้องโถงที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็ถือว่านะครับ เป็นที่เคยพำนักพักอาศัยของฤาษีบรมครูนะครับ ในรุ่นเก่าก่อนนะครับ และสืบทอดต่อเนื่องมาถึงนะครับ นะครับ ท่านพระครูทองเท่านะครับ ก็จะเห็นประวัติและเรื่องราวนะครับ ที่ผ่านมาเป็นตำนานนะครับ นี่ก็เป็นบริบทพระคาถานะครับ ก็ที่มีตามบันทึกในตำนานไว้นะครับ ก่อนที่จะมีการประกอบพิธีนะครับ พุทธภิเษกนะครับ หรือจะเรียกว่ามหาพุทธภิเษกก็ได้นะครับ เพราะได้อาราธนานิมนต์พระเกจิคณาจารย์จำนวน สิบสอง รูปนะครับ ก็ให้ได้เห็นนะครับ ก็ตอนนี้ศรัทธาประชาชนก็เข้ามาในบริเวณพิธีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เป็นการจัดตั้งจัดเตรียมพิธีกรรมนะครับ ถือว่าเป็นห้องโถงที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แม้จะมีขนาดนะครับ ไม่ใหญ่แต่ภายในร่มรื่นนะครับ
ตอนนี้ไหนนั่นผู้พิจารณาเราจะไปรู้ของ
รันเราก็ทำได้บ้างเลยไม่ทำเรือนเรือน
ตามแต่ว่าตอนนั้นผมทำก็ทำมันทำไมไม่ลงทุนเลยเลย
โย่
มันพูดแบบผมแรงอยู่
ก็ให้เห็น อาณาบริเวณนะที่กว้างใหญ่นะครับ สามารถที่จะประกอบพิธีกรรมต่างๆได้นะครับ รวมถึงนะครับการประกอบพิธี นะครับ แช่ว่านยานะครับ ครับ ที่เขาเรียกกันนะนะ แช่ยากินเหนียวนะครับ ก็ถือว่ารอพิธีนะครับ ก็เห็นเป็นห้องโถงปลอดโปร่งนะครับ ก็มีปล่องระบายระบายอากาศอยู่ นะครับ ก็ให้ได้โชดได้ชมกัน นะครับ ข้างในสุดนี้ก็จะมี พระรูปหล่อนะครับ หรือพระรูปเหมือนของ อดีตนะครับ อดีตเจ้าอาวาสทั้งหลายนะครับ รวมถึง พ่อปู่ฤาษี บรมครูนะครับ นะครับ ที่ประดับเป็นแผ่นหนัง นะครับ ตามแบบบทอย่างโบราณ ถือว่าเป็นสถานที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในการประกอบพิธี <coughs> จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ นะครับ นับเป็นเวลา พันปันเป็นพันปีนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ นะครับ ก็ข้างใน นะครับ ข้างในก็ยังต่อเนื่องเชื่อมโยงอยู่ นะครับ แต่ตอนนี้เขาก็ปิดไม่ได้ให้เข้านะครับ ไม่สามารถเดินเข้าเดินผ่านเดินทะลุกันแล้วนะครับ นะครับ นะครับ นี่ก็คือถ้ำฉัททันต์บรรพตนะครับ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของสำนักตักศิลาแดนใต้นะครับ สำนักเขาอ้อ นะครับ วันนี้ก็พามาเยี่ยมชม นะครับ ให้ได้เห็นนะครับ ให้ได้แจ้งประจักษ์ชัดแก่ใจตัวเองนะครับ แล้วก็ถือว่าพอประมาณนะครับ พอประมาณ นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตตัดตอนทะลุแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีความคืบหน้ายังไงใน การที่จะประกอบพิธี มหาพุทธาภิเษกนะครับ ก็ให้ได้ติดตามกัน นะครับ สวัสดีครับ